ลองนึกภาพตามกันดูนะคะว่าเราต้องบินไปทำงานต่างประเทศคนเดียว
ครับ
แล้วแบบไปแบบกระทันหันมาก flight ก็ดึก ถึงโรงแรมก็เที่ยงคืนแล้ว
อืม
เราก็เลือกโรงแรมหรูเลยนะ ระดับ ห้า ดาวเลย คือเป็นที่ที่เราจ่ายเงินเพื่อซื้อความปลอดภัย ความสบายใจอะค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งมันควรจะเป็นแบบนั้น
แต่ที่นั่นกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องระทึกขวัญที่เราคาดไม่ถึงเลยค่ะ
แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่พล็อตหนังนะครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆกับคุณแพทวงเคลียร์ที่เธอเล่าผ่านโซเชียลมีเดียของเธอเองเลย
ใช่ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดที่ฮ่องกงแล้วก็กลายเป็นไวรัลเลยนะทำให้หลายๆคนโดยเฉพาะคนที่เดินทางคนเดียวบ่อยๆเนี่ยต้องกลับมาคิดเรื่องความปลอดภัยกันใหม่เลย
จริงค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน จากที่มาที่คุณแพทเล่าไว้นะคะ มาไล่เรียงกันไปทีละ step เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ตั้งแต่ความรู้สึกเอะใจเล็กๆ น้อยๆ ไปจนถึงจุดที่สัญชาตญาณบอกว่าต้องหนีแล้ว
และที่สำคัญคือเธอรับมือกับมันยังไง และเราได้บทเรียนอะไรจากเรื่องนี้บ้าง
เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลย เรื่องมันเริ่มจากที่คุณแพทต้องบินไปฮ่องกงแบบด่วนมาก เดินทางคนเดียว แล้วก็ไปถึงโรงแรมตอนเที่ยงคืน
ครับ การไปคนเดียวตอนดึกๆ นี่ก็ต้องระวังตัวเป็นพิเศษอยู่แล้ว
แน่นอนค่ะ เธอก็เลยเลือกพักโรงแรม ห้า ดาวในสนามบินเลย เพราะคิดว่าน่าจะปลอดภัยที่สุด พอไปเช็คอิน พนักงานก็ใจดีมากนะคะ อัปเกรดห้องให้เป็นห้องสวีท
ฟังดูเหมือนโชคดีมากเลยนะ
ใช่ฟังดูดีมากเลยค่ะ
แต่ตรงนี้แหละครับคือ คือมันเป็นจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจมาก มันเหมือนเราจ่ายเงินเพื่อซื้อป้องปราการที่แข็งแรงที่สุดนะ
อืม
แต่ดันได้กุญแจที่พาไปสู่ประตูหลังที่ไม่มีคนเฝ้า เพราะห้องสวีทที่ว่าเนี่ย มันอยู่สุดทางเดินพอดี
อ๋อ
ซึ่งในสถานการณ์ปกติมันก็คือความเป็นส่วนตัวล่ะครับ แต่ในสถานการณ์คับขันแบบนี้ มันคือจุดที่เปลี่ยวที่สุด แล้วก็ไกลจากทางหนีทีไล่ที่สุดเหมือนกัน
จริงด้วยค่ะ แล้วความรู้สึกไม่ปลอดภัยมันก็เริ่มขึ้นจริง ๆ ตอนที่เธอขึ้นลิฟต์ไปชั้น สาม ซึ่งเป็นชั้นห้องพักของเธอ
ครับ
ในลิฟต์ตอนนั้นมีผู้ชายชาวต่างชาติอยู่แล้วสองคน แล้วเธอก็เห็นว่ามีคนกดลิฟต์ไปชั้น หก กับชั้น สาม ซึ่งเป็นชั้นเดียวกับเธอพอดี
เออแค่อยู่ในลิฟต์กับคนแปลกหน้าตอนดึกๆสำหรับคนที่เดินทางคนเดียวมันก็ ก็น่าอึกอักอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะ พอลิฟต์เปิดที่ชั้น สาม ผู้ชายคนหนึ่งก็เดินออกไปพร้อมกับคุณแพทเลย ด้วยความรอบคอบ เธอก็เลยปล่อยให้เขาเดินนำไปก่อน
อืม ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ควรทำ
แต่แล้วเธอก็สังเกตเห็นอะไรแปลกๆ อย่างแรกคือ ผู้ชายคนนั้นเดินช้ามาก
ช้าแบบไหนครับ
ช้าแบบผิดปกติเลยค่ะ แล้วก็หันกลับมามองเธอแวบหนึ่งด้วย
นี่เลยครับ จังหวะนี้แหละที่สัญชาตญาณของเรามันเริ่มทำงาน มันไม่ใช่ความหวาดระแวงไปเองนะ
อืม
แต่สมองส่วนที่เกี่ยวกับการเอาตัวรอดของเราเนี่ย มันถูกออกแบบมาให้จับรูปแบบที่ผิดปกติ หรือ pattern recognition ได้ดีมาก
อ๋อค่ะ
คือเราจะคุ้นกับจังหวะการเดินของคนปกติ แต่พอมีใครทำลายจังหวะนั้นลง เช่นเดินช้าไป หรือหยุดแบบไม่มีเหตุผล สัญญาณเตือนในหัวมันจะดังขึ้นมาทันทีเลยว่า เฮ้ย มีอะไรไม่ถูกไม่ชอบมาพากลแล้ว
ใช่เลยค่ะ เธอเล่าว่าตอนนั้นเริ่มกลัว แล้วก็เลยตัดสินใจหยุดเดิน กะว่าจะรอให้เขาเดินไปให้พ้นๆก่อน
ครับ
แต่กลายเป็นว่าพอเธอหยุด เขาก็หันกลับมามองเธออีกรอบ เหมือนจะถามด้วยสายตาว่าทำไมไม่เดินต่อล่ะ
โห นี่มันกดดันมากเลยนะ
กดดันมากค่ะ สถานการณ์ตอนนั้นมันบีบให้เธอต้องเดินตามเขาไปช้าๆ แล้วจุดที่พีคที่สุดก็คือ เขาไปหยุดอยู่หน้าห้องห้องหนึ่ง แต่ไม่ทำอะไรเลยค่ะ ไม่หยิบการ์ด ไม่พยายามจะเข้าห้อง แค่ยืนนิ่ง ๆ อยู่ตรงนั้น
โอ้โห นี่คือการสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาแบบสุดๆ เลย ไม่ว่าเขาจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามนะ
ค่ะ
การกระทำแบบนี้มันเหมือนส่งสารว่า ผมรู้ว่าคุณอยู่ตรงนั้น แล้วการหยุดนิ่งของเขาเนี่ย มันบีบให้คุณแพทต้องเป็นฝ่ายตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อ
อืม
จะเดินผ่านไป ซึ่งก็ต้องเข้าใกล้เขามาก หรือจะยืนรออยู่แบบนั้น ซึ่งก็ต้องน่าอึดอัดไม่แพ้กันเลย
ใช่ค่ะ แล้วคุณแพทก็ตัดสินใจในวินาทีนั้นเลยว่าต้องเดินผ่านไปให้เร็วที่สุด
เพราะห้องยังอยู่อีกไกล
ใช่ค่ะ แต่เธอไม่ได้แค่เดินผ่านไปเฉยๆนะคะ เธอใช้ไหวพริบหยิบมือถือขึ้นมาทันที
อ่าฮะ
แล้วแกล้งทำเป็นโทรหาเพื่อนชื่อชิป พูดเสียงดังเลยให้เขาได้ยินว่า ชิป เรากำลังเดินไปนะ จะถึงห้องแล้วใกล้แล้ว
อืม เป็นเทคนิคที่คลาสสิกและได้ผลดีเสมอเลยครับ แต่จริง ๆ มันมีวิธีที่ทำให้ได้ผลดียิ่งขึ้นไปอีกนะ
ยังไงคะ
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก สิ่งที่แนะนำคือให้พูดอธิบายลักษณะของคนที่เราเจอ และสถานที่อยู่ให้ปลายสายฟังดัง ๆ ไปเลย
อ๋อ
เช่น ฮัลโหล เราอยู่ชั้น สาม กำลังจะถึงห้องแล้ว พอดีเดินผ่านผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินที่ยืนอยู่หน้าห้อง สามร้อยสิบสอง พอดีเลย เดี๋ยวอีกแป๊บเจอกัน
โอ้
การทำแบบนี้มันคือการสร้างพยานปากเปล่าขึ้นมาทันทีทำให้เรากลายเป็นเป้าหมายที่ยุ่งยากและเสี่ยงเกินไปสำหรับคนที่จะคิดไม่ดี
เป็นเทคนิคที่ฉลาดมากเลยค่ะ แต่สำหรับคุณแพทในตอนนั้นเรื่องมันน่ากลัวกว่าที่คิด เพราะระหว่างที่เธอกำลังรีบเดินแล้วแกล้งคุยโทรศัพท์ไปเนี่ย เธอตัดสินใจหันกลับไปมองแวบหนึ่ง
ครับ
แล้วภาพที่เห็นก็คือ ผู้ชายคนนั้นยังไม่เข้าห้องค่ะ และยังคงยืนมองตามเธอมาอยู่
จังหวะนั้นแหละครับ คือจังหวะที่สมองมันสับสวิตช์เลยนะ จากโหมดระวังตัวไปเป็นโหมดรับรู้ถึงภัยคุกคามซึ่งหน้า
ใช่เลย
สัญชาตญาณมันไม่ได้แค่เตือนแล้ว แต่มันตะโกนสั่งเลยว่า หนี
ถูกต้องเลยค่ะ วินาทีนั้นเธอตัดสินใจวิ่งสุดชีวิตไปที่ห้องของเธอเลย พอถึงห้องก็รีบปิดประตูล็อกทุกกลอนที่มีทันที
ครับ
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น พอตั้งสติได้นิดหน่อย เธอก็ไปแอบส่องที่ช่องตาแมวตรงประตู
แล้วก็
แล้วภาพที่เห็นก็ยืนยันความกลัวทั้งหมดของเธอเลยค่ะ เขาเดินตามมาจนถึงหน้าห้องเราจริง ๆ แล้วก็เดินกลับไป
โห นี่คือ moment ที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยนะ มันคือการยืนยันว่าสัญชาตญาณทั้งหมดที่เธอรู้สึกมาตลอดทางเดินมันถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ ไม่ได้คิดไปเอง
ไม่ได้คิดไปเองเลยครับ ความรู้สึกไม่ปลอดภัยมันกลายเป็นภัยคุกคามที่เกิดขึ้นจริงอย่างเป็นรูปธรรมในวินาทีนั้นเลย
อืม
การที่เขาเดินตามมาถึงหน้าห้อง มันมันไม่มีคำอธิบายอื่นที่เป็นมิตรได้อีกแล้ว
แน่นอนค่ะ เธอเล่าว่าตอนนั้นช็อกจนตัวสั่น ทำอะไรไม่ถูกเลย แต่พอตั้งสติได้ก็รีบโทรหา reception ของโรงแรมทันที
ครับ
เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ทางโรงแรมก็รับปากว่าจะตรวจสอบความปลอดภัยให้ แล้วก็จะเช็คกล้องวงจรปิดให้ แต่หลังจากนั้นเรื่องก็เงียบไปเลยค่ะ
อ้าว
เธอรออยู่พักใหญ่ก็ไม่มีใครติดต่อกลับมา จนต้องโทรตามเองอีกถึงสองครั้ง ครั้งที่สามถึงได้คุยกับผู้จัดการ
ผมต้องบอกเลยว่า นี่คือความล้มเหลวอย่างร้ายแรงของโรงแรมนะ
ค่ะ
การที่แขกโทรแจ้งเหตุความปลอดภัยระดับนี้ แต่กลับต้องให้แขกโทรตามเองถึง สาม ครั้ง มันเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้เลยนะครับ ในสถานการณ์แบบนี้ เวลาคือทุกสิ่งทุกอย่าง
จริงค่ะ
ความรู้สึกของการอยู่คนเดียวในห้อง โดยที่ไม่รู้ว่าข้างนอกปลอดภัยหรือยัง หลังจากเจอเหตุการณ์แบบนั้น มันน่ากลัวไม่แพ้ตอนที่ถูกเดินตามเลยนะ
จริงมากค่ะ แล้วสำหรับคนฟังที่อาจจะเจอสถานการณ์คล้าย ๆ กัน การรับมือกับโรงแรมที่ดูเหมือนจะช้าแบบนี้ควรทำยังไงดีคะ
ถ้าโทรแจ้งที่ front desk แล้ว เรื่องเงียบเกิน สิบถึงสิบห้า นาที อย่าโทรซ้ำที่เดิมครับ ให้โทรไปใหม่ แล้วขอสายผู้จัดการที่เข้าเวรหรือหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยโดยตรงเลย
อ๋อ
เราต้องยกระดับปัญหาหรือ escalate ให้ไปถึงคนที่มีอำนาจตัดสินใจทันที เพราะความปลอดภัยของเราไม่ใช่เรื่องที่จะรอได้ครับ
เป็นคำแนะนำที่ดีมากเลยค่ะ กลับมาที่เรื่องของคุณแพทนะคะ หลังจากที่ได้คุยกับผู้จัดการ เธอก็ขอเปลี่ยนห้อง แล้วก็ย้ำเลยว่าขอให้มีคนมารับที่ห้องด้วย
ครับ
ไม่นานผู้จัดการกับหัวหน้ารปภก็ขึ้นมาที่ห้อง พอเธอเปิดประตูไปเจอเจ้าหน้าที่เท่านั้นล่ะค่ะ เธอบอกว่าความรู้สึกโล่งใจมันถาโถมเข้ามาจนร้องไห้ออกมาเลย
เป็นปฏิกิริยาที่เข้าใจได้มาก ๆ ครับ ความเครียดความกลัวที่อัดอั้นมาทั้งหมด มันได้ถูกปลดปล่อยออกมาเมื่อรู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยแล้วจริง
ค่ะ แล้วก็มาถึงบทสรุปของเรื่องนี้ โรงแรมก็เตรียมห้องใหม่ให้เธอเลือกสองห้อง ซึ่งตัวเลือกนี่น่าสนใจมากนะคะ
ครับ
ห้องแรกคือห้องสวีทเหมือนเดิม ตำแหน่งก็สุดทางเดินเหมือนเดิม กับอีกห้องคือห้องธรรมดาธรรมดาแต่ตำแหน่งอยู่ใกล้ลิฟต์
เป็นทางเลือกที่สะท้อนบทเรียนของเรื่องนี้ได้ดีจริง
ใช่ค่ะ และคุณแพทก็เลือกห้องปกติที่ใกล้ลิฟต์แบบไม่ลังเลเลย
ๆ อืม
ส่วนผลการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด ทางโรงแรมก็มาแจ้งเธอว่าผู้ชายคนนั้นเป็นแขกของโรงแรมจริง ๆ แล้วก็สันนิษฐานว่าน่าจะเมา
อ่า
เพราะมีคนเห็นเขานั่งดื่มอยู่ที่บาร์ก่อนหน้านั้น แต่คุณแพทก็ทิ้งท้ายไว้อย่างคมคายว่า แต่ใด ๆ ก็เหอะ เขาเดินตามมาถึงหน้าห้องจริง ๆ อ่ะ น่ากลัวมาก
การเลือกห้องของคุณแพทมันคือการจัดลำดับความสำคัญใหม่ทั้งหมดเลยนะ
ใช่เลยค่ะ
จากเดิมที่อาจจะให้ค่ากับความหรูหราความสบายอย่างห้องสวีท ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยที่เข้าถึงได้ง่าย คือใกล้ลิฟต์
เป็นบทเรียนราคาแพงเลย
ใช่ครับ ส่วนคำอธิบายว่าน่าจะเมาของโรงแรม บอกตามตรงว่าเป็นคำอธิบายที่มักง่ายและอันตรายมาก
อืม
แรมใช้เพื่อลดความรุนแรงของสถานการณ์ เพื่อตัวโรงแรมเอง ไม่ใช่เพื่อแขก เหตุผลว่าเมา มันไม่ได้ทำให้ความน่ากลัวของพฤติกรรมคุกคามลดลงเลยแม้แต่น้อย หน้าที่ของโรงแรมคือจัดการกับพฤติกรรมที่คุกคามความปลอดภัยของแขก ไม่ใช่มาวินิจฉัยว่าผู้ก่อเหตุมีสติหรือเปล่า
สรุปคือตอนนี้คุณแพทปลอดภัยดีแล้วนะคะ เธอบอกว่าเรื่องนี้เป็นเหมือนฝันร้ายสั้นๆ ในทริปทำงานแค่คืนเดียวของเธอ แต่ก็เป็นบทเรียนครั้งสำคัญ
ใช่ครับ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าน่ากลัวๆนะ แต่มันเป็นกรณีศึกษาชั้นเยี่ยมเลย เกี่ยวกับความสำคัญของสัญชาตญาณและการตระหนักรู้ในสถานการณ์ หรือ situational awareness
ค่ะ
คุณแพทไม่ได้เพิกเฉยต่อความรู้สึกเอะใจเล็กๆ น้อยๆ ตั้งแต่แรก และเธอเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองมากพอที่จะลงมือทำบางอย่างเพื่อป้องกันตัวเอง ซึ่งสุดท้ายมันก็พิสูจน์แล้วว่าเธอคิดถูกทั้งหมด
มันทำให้เราต้องกลับมาคิดทบทวนเลยนะคะ เรื่องนี้มันเริ่มต้นจากการเลือกโรงแรม ห้า ดาว เพราะคาดหวังความปลอดภัยสูงสุด แต่กลายเป็นว่าระบบความปลอดภัยที่เราเชื่อมั่น มันกลับมีช่องโหว่
ครับ ทั้งจากพฤติกรรมของแขกคนอื่น
และที่น่าผิดหวังคือจากการตอบสนองที่ล่าช้าของโรงแรมเองด้วย
ถูกต้องครับ และมันก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดสำหรับเราทุกคนเลยนะ ในโลกที่เราไม่สามารถควบคุมการกระทำของคนอื่น หรือสภาพแวดล้อมรอบตัวได้ทั้งหมด
อืม
เมื่อระบบที่เราจ่ายเงินเพื่อซื้อความปลอดภัยมันล้มเหลว อะไรคือเครื่องมือป้องกันตัวด่านสุดท้ายที่เรามีติดตัวอยู่เสมอ ซึ่งดูเหมือนว่าคำตอบของเรื่องนี้ก็คือ สิ่งที่เราทุกคนมีมาตั้งแต่เกิด แต่สังคมมักจะสอนให้เราเพิกเฉย นั่นก็คือสัญชาตญาณของเราเองนี่แหละครับ